สวัสดีค่ะ อยู่กับเกมยิงปลา dinosaur tycoon ค่าย jili กับอีแล Channel เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะพกทุนมาที่ 300 บาทจ้ะทุกคน เดี๋ยวเราก็ขยับกันไปที่ bet 2ล็อกเป้าหมายกันไปเลยจ้า วันนี้นะคะกับทุนน้อยๆ ทุกคนค่ะเพียง 300 เท่านั้นนะคะ เราจะทำกำไรได้เท่าไหร่ทุกคน คลิปนี้นะคะก็เหมาะสำหรับคนทุนน้อยนะคะ ก็จะมารีวิวสำหรับคนทุนน้อยนะคะ ทุกคนค่ะช่วงกลางเดือนแล้วเนาะมากำไรขึ้นมา 400นะจ๊ะมาโบนัสแมมมอสออกมาทุกคน อยู่ที่ bet 2เท่านั้นจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นเกมยิงปลาไดโนเสาร์เวอร์ชัน2นะคะทุกคนค่ะ สามารถกดได้หมดเลยตัวเล็กตัวน้อยมาฉลับไปกดแมมมอสสักหน่อยละกันทุกคนค่ะโบนัสถึง 4,000 กันเลยทีเดียวใครได้ตัวแมมมอสใครได้อ้าวเราได้โบนัสแมมมอสมาทุกคนค่ะซูเปอร์โบนัสไปเลยดิโอ้โห 4,000ถ้วนทุกคน ทุน 300 bet 2เท่านั้นทุกคนค่ะ เป็นการเริ่มต้นเริ่มเกมได้ดีที่สุดเลยขยับไปที่ bet 3แล้วนะคะทุกคนค่ะโอ้โหกำไรเกินคาดจริงๆกำไรเกินคาดจริงๆนะคะทุนเพียง300เท่านั้นขึ้นมา 4,000 แล้ว มา bet 3ทุกคนค่ะ เกมนี้นะคะอยู่ที่ค่าย jili ทุกคนเกมยิงปลา dinosaur tycoon นะคะเป็น tycoon 2นะคะไม่ใช่ tycoon 1นะคะอยู่ที่ค่าย jili ทุกคนใครที่อยากลองเล่นอยากลองตามนะคะก็สามารถจิ้มลิงก์ปักหมุดใต้คลิปมาได้เลยหรือว่าจะเป็น @bm79 นะจ๊ะ มา โอ้โหแล้วได้หมดเลยทุกคนเข้าได้หมดเลยโอ้โหตัวเล็กตัวน้อยได้หมดเลยทุกคนช่วงกลางเดือนทุกคนค่ะ tycoon เข้ามาแจกจริงๆอ่ะมาอีแรงอีกา เอาไม่ได้เอาได้มา1หีบทุกคนหาได้มา1หีบทอยลูกเต๋าไปจ้ะ5 6 5ไปจ้า5คูณ6คูณ550 150มาคูณ3อีก1ทีทุกคนค่ะได้450ไปเลย มากำไรฉ่ำสุดแล้วตอนนี้ทุกคน ใครที่อยากให้น้องรีวิวเกมไหนให้ดูนะคะก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปกันเข้ามาได้เลยนะคะทุกคนค่ะคอมเมนต์ชื่อเกมชื่อค่ายกันเข้ามาได้เลยส่วนใครที่ชื่นชอบเกมยิงปลานะคะน้องก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวให้ด้วยทุกคนอ้าวได้มา5เหรียญ40อ้าวไม่ใช่คนละอันโอ้โห300เลยทุกคนกำไรขึ้นมา 4,500 มาตัวบอสออกมาอีกแล้วทุกคนค่ะอันนี้มันเป็นตัวอะไรสักอย่างนี่แหละเมื่อกี้อ่านไม่ทันอันนี้ก็จะเป็นตัวบอสนะคะทุกคนค่ะก็จะเป็นตัวบอสอีกหนึ่งรอบนะคะ มาเขาก็จะปล่อยเหรียญออกมาให้แบบนี้เลยจ้า เอานึกว่าเหรียญตัวบอสตกใจหมดเลย ฉลับไปยิงตัวโบนัสเอานะคะทุกคนค่ะอ้าวปล่อยมาแล้ว1เหรียญจ้า2เหรียญตามมาติดๆมา2เหรียญตามมาติดๆทุกคนค่ะโอ้โห มาให้อีกไหมเข้าอีกเปล่า เข้าอีกไหม เอาอย่าเพิ่งเงียบอย่าเพิ่งเงียบ โอ้โหไหลออกมาสิเขย่าตัวหน่อยเขย่าหน่อย เขย่าหน่อยเขย่าหน่อยโอ้โหยังไม่ได้อันนี้จะเล่นทั้งหมด3คนนะคะทุกคนค่ะอันนี้มีเล่นแค่2คนรวมเราด้วยนะคะ มาเขย่าหน่อยตัวบอสตัวโบนัสเขย่าหน่อยจ้า โอ้โหอ้าวเขย่ามา1ที โอ้โหเขย่าทีเดียวเองทุกคนค่ะอ้าว2ทีจ้า อ้าวสวยค่ะกำไรฉ่ำค่ะทุกคนค่ะอ้าวยังอยู่ที่ 4,000 อยู่เลยอ้าวแตก5เหรียญมาอีกแล้วทุกคน โอ้โห135ไปเลยจ้ะ มาเหมือนจะเปลี่ยนด่านแล้วนะทุกคนค่ะเหมือนจะเปลี่ยนด่านแล้วนะ เหมือนจะเปลี่ยนด่านแล้วนะ เพราะว่าเขาไม่ค่อยปล่อยตัวอะไรออกมาเลยอ้าว5 เหรียญมา300ไหม300จ้ะ5 เหรียญทุกคนฉ่ำมากได้รางวัลอะไรอีกอ้าวแจ็คพอตแตกอีกทุกคนค่ะมาขอรางวัล major เลย 3,900 ขอ major minor ได้หมดอ้าวได้ major มาทุกคนค่ะ 3,097 โอ้โหช่วงกลางเดือนบอกแล้วว่าเกมยิงปลา ค่ายjili ทุกคนค่ะเข้ามาแจกจริงๆโอ้โหทุกคนน้องก็ขอจบกำไรไว้ที่ 8,600 ละกันใครที่อยากลองเล่นอยากลองตามก็จิ้มลิงก์ปักหมุดที่ใต้คลิปกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย